ชื่อใดไม่ควรพูด <laughs> กูขึ้นมา
แต่กูอะแค่รู้
ประโยคใดไม่เข้าพวกอะไรเงี้ย
เออใช่มึงต้องเคลียร์ความรู้สึกตัวเองให้ได้อันเนี้ยกูเข้าใจใจเลยนะคือกูมองใจออกอยู่แล้วว่าเขา
ได้ หรือว่าเรียนนิเทศมันต้องขนาดนั้นใช่ไหมแต่เราก็
ไม่หรือว่าบางทีอะกูอาจจะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
recap
แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นั่นเองค่ะอ่ะ
ซึ่งเป็น EP ที่ 3 เอ้ย4เหรอเออ4 แล้ว
ที่สี่แล้วอ่ะเจนรู้สึกยังไงกับ EP นี้บ้างขมขื่น
คือ ฉันรู้สึกเดือดดาลฉันเดือดแล้วฉันก็
เดือดดาล ขมขื่น
โมโหแต่ว่าความเศร้าอ่ะฉันก็เศร้านะแต่ฉันก็ไม่ได้อินเหมือนตอน part 1อ่ะถ้าพูดตรงๆนะฉันรู้สึกว่า
หนึ่ง part หนึ่งจะ
part 1ฉันร้องไห้กว่าตอนที่แบบเปิดหนังสือมาเราร้องไห้อันนั้นฉันร้องไห้จริงแต่ว่าอันเนี้ยฉันรู้สึกว่า
หรือเรารีบดูกันเกินไปวะ
ยัง ไม่ฉันว่ามันเป็นอะไรที่ฉันแบบอ่านได้อยู่อ่ะคือฉันอ่านได้อยู่ว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรเงี้ยแต่ฉันแค่รู้สึกว่าอึ้งในการแสดงของตัวโอเอ๋วมากของพีพีอ่ะคือฉันอ่ะฉากที่ฉันอึ้งสุดเลยคือฉากไหนรู้ป่ะฉากที่เหมือนแบบแฟนกันไปยืนร้องเพลงบนเวทีอ่ะมึง
มันเศร้าเล็กอะ ใจเอ๋ว ชอบอะไร แล้วก็
แล้วมึงรู้ป่ะคือฉากนั้นมันเป็นฉากที่แบบเหี้ยที่สุด
ที่สุด
ใช้คำว่าเหี้ยละกันใช้คำว่าเหี้ย
ทะเล สี ดำ
ใช้คำว่าเหี้ยละกันคือมันเป็นฉากที่เหมือนแบบว่า
กูเกลียดมาก ไม่มีแสงไฟ
กูแบบพยายามฝืนเพื่อมึงอ่ะคือกูแบบคือตัวโอเอ๋วอะคือให้โอกาสเต๋มาเหมือนแบบ
ใช่ มันมากแล้ว
หลายรอบแล้วจนกระทั่งแบบเนี้ยกูยืนบนเวทีกูเป็นแฟนที่ยืนตรงหน้ามึงตอนเนี้ยแต่มึงกลับมองคนอื่นอ่ะมึงกลับมองพี่ใจแล้วมึงร้องไห้อ่ะแล้วแบบพอภาพมันตัดกลับมาคือมันจะเป็นเสียงเหมือนหัวใจหยุดเต้นแบบตีดอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดมาเป็นหน้าโอเอ๋วกูลูกกูร้องไห้อะมึงร้องไห้เหมือนหมา
ยืนด้าน ตีด เสียใจหมด
คือมันแบบ คือกูอ่ะคือใน EP เนี้ยกูไม่โทษใครเลยแล้วกูก็จะบอกว่าใจก็ไม่ผิดเพราะกูอ่ะมองใจออกตั้งแต่แรกแล้วไปฟัง
ว่าเขาก็ทำเพื่อ
ใช่ไปฟัง recap ของรอบที่แล้วได้พี่จีขึ้นลิงก์ไว้ฉันพูดไว้ก่อนหน้านั้นแหละว่าตัวใจอ่ะเป็นคนที่เหมือนแบบทำทุกอย่างเพื่อผลงานของตัวเองเข้าใจปะเขาไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นและฉันก็รู้สึกว่าสิ่งที่ใจกำลังจะสอนเต๋อ่ะหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจสอนก็ได้แต่ว่าหมายถึงว่าอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาคือฉันชอบประโยคนี้ที่เขาบอกว่ามึงเป็นนักแสดงนะเว้ยเต๋
ความทะเยอทะยาน ใช่ มึงต้องไปจัดการ
มึงต้องจัดการความรู้สึกตัวเองให้เป็นซึ่งสิ่งเนี้ยกูก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องคือมึงควรจะจัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่สิ่งที่กูไม่ชอบมึงเต๋มึงทำให้ลูกกูร้องไห้มึงทำให้ลูกกูเสียใจ
แต่กูก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกผิดในความเศร้าที่มึงกำลังพูดอยู่เรื่องพี่ใจนะที่แบบว่าตอนนั้นที่เต๋มันโดนดอกไม้ฟาดดอกไม้ฟาดกูขอพูดนะเหมือนโอเอ๋วอะเขาใช้กำลังของดอกไม้นั้นอะทั้งหมดของแฟนคลับแล้วมาที่เต๋ป่ะมึง
อืม
กูชอบมากกูแบบเอาเลยลูกเอาอีกอันนั้นคือสะใจ
อ๋อใช่ตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่ตัวแทนหมู่บ้านนั้นคือสะใจสุดแล้วในการที่แบบเอาดอกไม้นั้นฟาดคือดอกไม้ทานตะวัน
เออ
แล้วพี่ใจก็เดินออกมาแบบเหมือนจะปลอบแต่ก็ไม่ปลอบเดินกลับไปอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกผิดในวิธีการสอนที่ทำให้ล้ำลึกในความรู้สึกนั้นแต่กูก็แบบ
อืมอืมอืม
แต่มันก็แบบว่าโอ๊ยมันก็เหี้ยอยู่ดีในการสอนที่ด้วยเอาความรู้สึกเข้าไปเล่นกับความรู้สึกของคนอ่ะ
ไม่กูว่าเขา ไม่แต่เขาก็บอกเองไงว่ามึงคือนักแสดงมึงต้องเคลียร์ความรู้สึกตัวเองให้ได้อันนี้กูเข้าใจใจเลยนะคือกูมองใจออกอยู่แล้วว่าเขา
แต่มันก็ ได้ หรือว่าเรียนนิเทศมันต้องขนาดนั้นใช่ไหมแต่เราก็
ไม่หรือว่าบางทีอ่ะกูอาจจะเป็นคนข้างนอกไงแล้วกูก็มองเข้าไปแต่กูแค่รู้สึกว่าตัวเต๋มันเป็นคนที่อินกับอะไรมากเกินไปประมาณนั้นอ่ะแล้วพอมันอินกับอะไรมันก็จะโฟกัสแต่กับสิ่งนั้นอ่ะ
มา เออใช่ง่าย กัดกับ นั้นโดยลืมมองเรื่องแฟน
ใช่โดยลืมมองไปอะไรประมาณเนี้ยเรื่องไม่กูว่าทุกอย่างอ่ะแม้แต่ตัวมันเองด้วยอะไรประมาณเนี้ยจริงๆจังหวะที่ตัวเต๋อ่ะพูดกับใจว่าแบบทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้วะ
อืม เออ อืม เออเออ
อะไรประมาณเนี้ยแล้วตัวใจกำลังจะพูดกลับอะว่าแบบมึงเป็นนักแสดงนะเว้ยมึงต้องจัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้แต่ตอนแรกที่กูทายกูกะว่าใจน่าจะพูดว่ามึงนั่นแหละที่ทำตัวเองอะไรประมาณเนี้ยจริงๆนะคือมึงนั่นแหละที่ทำตัวเองคือมึงจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้แล้วมึงก็เอามาเป็นความรู้สึกของตัวเองอะ
เออ เออ
แม้แต่กระทั่งตอนที่แฟนมึงนั่งอยู่ในร้านอาหารใช่ไหมแล้วมันก็
ร้านอาหารมึงก็ยังมอง
บอกว่าเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วมันก็ไปคุยกับใจ
เออ เออ
มึงแต่จังหวะนั้นอะมึงเข้าใจป่ะว่ามึงอะคุยกับโอเอ๋วแล้วว่าถ้าสมมติว่าละครจบกูจะเลิกยุ่งกับใจ
จบอะเอาอยู่กับใจ
อันนี้คือละครจบแล้วมันเป็นการปิดกล้องหรือเปล่าใช่ปะมันเป็นการปิดกล้องและทีนี้เหมือนตัวเต๋ก็ออกไปคุยกับใจแล้วมึงไปพูดกับใจทำไมก่อนว่าเหมือนแบบมึงคือแฟนของกูนะ
พอจบแล้ว ใช่ใช่การปิดกล้อง ผม เออ
กูแบบ
งงพี่แฟง
มึงแฟนมึงนั่งอยู่ในร้านอาหารแต่มึงเดินออกมาบอกอีกคนนึงอะว่าแบบมึงคือแฟนของกู
ว่า ผมคิดถึงผมอะไรสักอย่างกูแบบ
มึงคือมันแบบมันไม่ได้แล้วมึงพูดกับตัวโอเอ๋วเองในรถว่าเหมือนแบบกูจะพยายามแบบเดินไปพร้อมมึงนะอะไรประมาณเนี้ย
แต่
เนี้ย
จะพยายามไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
เออใช่
กูก็นึกว่ามันจะดีอยู่แล้วเชียวว่ามึงจะพยายามพร้อมกันไปอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายก็คือแบบโอ้ my god อะไรเงี้ย
คือบอกเลยว่า EP เนี้ยโมโหเต๋เศร้าโอเอ๋วกูสงสารลูกกูแล้วก็เข้าใจกูเข้าใจใจเพราะกูเข้าใจใจตั้งแต่แรกแล้วอ่ะสามอารมณ์กูมีให้แค่นี้กูบอกเลย
แต่ก็ แต่ชอบ <laughs> จบไปพาดีเนาะแต่อันเนี้ยเราชอบความอันนี้เราพูดเรื่องชอบก่อนละกันแล้วก็ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากทุกคนดูก็มีอะไรต่างๆนานาให้แบบเปิดเผยปมเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วว่าพี่ใจทำไปเพื่ออะไรทำไมเพื่อนข้างห้องถึงทำนิสัยอย่างนั้นทำไมเต๋ไม่มีเพื่อนในคณะหรืออะไรต่างๆก็พยายามเฉลยมาใน
ใช่แล้วของเจ้ อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
part นี้เยอะเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราจะพูดเลยเราชอบความเด็ดขาดตอนแรกจะพูดความแข็งแกร่งแต่ไม่ใช่ความเด็ดขาดของโอเอ๋วที่แบบว่าเลิกก็คือเลิกมันเหมือนยื้อไม่กี่ประโยคแล้วก็คือเลิกแล้วก็เลิกกันขาดเลยขาดแบบสะบั้นหันแหลกแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
แบบไม่ว่าเต๋จะส่งมาว่าว่างไหมให้ไปหาได้หรือเปล่ากูขอโทษกูขอโทษในไลน์ที่นอนฟุกอยู่กับห้องของเพื่อนอะเพื่อนในเด็กหออะไรเงี้ยอยู่
อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่า
5-6 วันอะไรเงี้ยก็พยายามส่งไปแต่ก็จะเป็นไลน์สีเขียวที่เขาส่งไปแค่แถบเดียวแค่แบบไม่มีการตอบรับอะไรเงี้ยกูก็เลยรู้สึกว่าชอบความเด็ดขาดของโอเอ๋วมากอะไรเงี้ยกูก็รู้สึกว่าเขาก็เจ็บปวดเหลือเกินในสิ่งที่มึงก็ไม่ได้ดูแลเขามากนักอะไรเงี้ยเหมือนเขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนที่เราเคยพูดตั้งแต่แบบ
อืมอืม อืม
recap ของ EP ที่แล้วว่ามึงจะเป็นคนปรับฝ่ายเดียวไม่ได้นะการปรับต้องปรับทั้งหมด2ฝ่ายเพื่อให้มึงมาเจอสิ่งที่
อืม ใช่ใช่
balance กันหรือตรงกลางหรืออะไรก็ตามแล้วชีวิตมึงจะ
ใช่
happy มากขึ้นแต่ถ้ามึงปรับอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะมันจะเหนื่อยและอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเหมือนแบบ ทำตัวเหมือนไม่รู้อ่ะมันก็เดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็อีกคนนึงแบบเก็บทุกอย่างไว้ในการปรับว่าเขาควรจะเข้ายังไงกับมึงแต่มึงก็ไม่เคยแบบจะหมุนเหลี่ยมมุมให้แบบเข้ากันให้ได้พลิกล็อกแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันให้ได้แบบอยู่รอดตลอดรอบฝั่งอะไรเงี้ยไม่มีก็คือเหมือนโอเอ๋วก็ปรับอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็คงเหนื่อยของเขาแล้วเขาก็เจ็บปวดของเขาว่ามันเหมือนมันไม่ได้อะไรกลับมาแต่ที่กูหมายถึงว่าไม่ได้อะไรกลับมากูหมายถึงความรักด้วยที่ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมเลย <laughs> ที่ไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิมที่ความรักนั้นที่แบบเช่น part หนึ่งอะทุกคนจะเข้าใจความรักที่เขาควรมีต่อกันและกันใน part หนึ่งใช่ปะมันก็อาจจะไม่ได้กลับมาเลยมันแบบสมมติ 100% อย่างเงี้ยมันควรกลับมาสัก50หรือ60มันยังไม่ถึง 60% ที่มันควรจะได้กลับมาด้วยซ้ำถ้าเท่าที่ทุกคนดูอะมันก็เลยแบบห่อเหี่ยวใจอะในความกลับมานั้นอะมันไม่ได้แบบกูหมายถึงสิ่งของแลกกันหรือใดๆแลกกันไม่เกี่ยวนะกูหมายถึงแบบความรักนั้นควรจะกลับมาแต่มันไม่มีอะไรกลับมาเลยอะ แบบทั้งวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% อะจะกลับมาแค่60อะหรือครึ่งนึงอะมันยังมาไม่ถึงเลยมันแบบเหมือนเขาเอ็นเอียงไปทางพี่ใจแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนง้อกันฉันก็โอเคนะที่สุดท้ายมึงก็ดีที่ก็เป็นการเด็ดขาดอีกหนึ่งของเต๋ที่แบบก็ไม่ได้ไปทางพี่ใจมากนักก็พอเข้าใจว่าเขาเป็นหน้าที่ของผู้กำกับหรืออะไรก็ตามแล้วก็ตัดใจอยู่พอสมควรใน1อาทิตย์แล้วก็คือตามง้อแต่ว่าเขาไม่ได้รับโทรศัพท์จนเขาต้องเดินมาบ้านของเพื่อนโอเอ๋วอะไรเงี้ยแล้วก็มาพูดกันฉันว่าอันนั้นก็โอเคในความเต๋อะไรเงี้ยโอเอ๋วฉันก็โอเคในความเด็ดขาดแต่ก็มีปนเศร้าเล็กน้อยที่แบบเขาไม่ได้รักกันแล้วอันนี้ในความรู้สึกเราเพราะเราก็ลุ้นให้สองคนนี้รักกันไม่ว่าจะอุปสรรคใดๆสองคนนี้ก็ควรจะรักกันอันนี้ที่ในความลุ้นของฉันนะเจนมีอะไรเพิ่มเติมไหม
คือฉันนะแค่รู้สึกว่า EP เนี้ยคือฉันแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็เป็นการเปิดปมไปสู่ EP หน้าได้แบบ
ได้ดี
ได้ดีในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
เพราะมันก็มีเศร้าอยู่
แต่ว่าฉันอยากพูดเพิ่มในฉากหนึ่งก็คือฉากตอนที่เหมือนเตไปคุยกับโอเอ๋วอะไรเงี้ยที่โซฟาแล้วเหมือนแบบมันมีคำถามหนึ่งที่ติดใจกูมากเลยแล้วกูก็รู้สึกว่าทำไมมึงตอบไม่ตรงคำถามวะ อะไรประมาณเนี้ยก็คือใช่ก็คือที่ตัวโอเอ๋วถามเตว่ามึงรักกูไหมอะไรเงี้ยแล้วมันก็บอกว่าก็รักสิแต่ว่าพอรักสิปุ๊บแล้วบอกว่าแล้วพี่ใจอะแล้วบอกว่ากูไม่ได้อยู่กับพี่ใจแล้วคือกูไม่ได้อยากรู้ว่ามึงเลิกอยู่กับเขาหรือยังแต่กูอยากรู้ว่ามึงรักเขาไหมความรู้สึกมึงเป็นยังไงคือกูแค่รู้สึกอย่างนั้น
เขาตอบว่ากูรัก กูไหม แล้วมันตอบว่าอะไร รู้ว่าเขา มึงแต่ว่าก็ กูรู้สึกว่าเขาถามกันตรงอยู่นะแล้วพี่ใจล่ะกูไม่ได้ยุ่งกับพี่ใจแล้วอ๋อไม่คำถามมึงควรว่า
ไม่ก็เขาถามไงว่ารักกูไหม
กูรู้แล้วคำถามแต่ว่าพี่ใจเขาถามว่าแล้วพี่ใจล่ะไม่ได้ถามว่าแล้วรักพี่ใจไหมอีเต๋ก็ยังว่าเอง
ไม่ได้ในความรู้สึกกูคือกูอยากรู้สึกว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ตอบ
เขาก็ไม่ได้กล้าตอบไง กูเป็นคนตรงอะกูเป็นคนตรงให้ก็คือถ้ามึงอยากจะถามว่าเขารักพี่ใจไหมอะให้มึงถามไปเลยว่าแล้วพี่ใจอะมึงรักไหมไม่ใช่ว่ามึงถามแล้วพี่ใจรักเขาเลยตอบอย่างนั้นไป
มึงแล้วกูจะไปถามทำไมถามให้ใจกูเจ็บกูแค่ถามว่าแล้วพี่ใจละแต่คือกูแค่รู้สึกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยแหละแล้วก็กูก็แต่กูเข้าใจโอเอ๋วในทุกครั้งเลยนะทุกครั้งที่ถามแฟนตัวเองว่าแบบมึงไปทำอะไรแต่เรารู้ความจริงอยู่แล้วว่ามึงแล้วการที่เหมือนแบบว่าแฟนเราอะตอบเราไม่ตรงกับสิ่งที่เราแบบรู้ความจริงมา
ให้กูก็ตลกไหม แต่ว่าเรา หรือตอบไม่ครบ
เออหรือตอบไม่ครบหรือพยายามปิดบังอะไรสักอย่างแต่เรารู้อะมึงรู้ป่ะว่าแม่งเจ็บจริงๆนะเว้ยมันเจ็บจริงๆนะคือแบบว่า
เจ็บปวดใช่ใช่ แต่ก็
คือกูเข้าใจความรู้สึกโอ้เอ๋วเลยอะจริงๆ
ตอนบนรถอะฉันโอเคที่เขายอมรับนะว่าแบบว่าคือก็ไม่ได้ยอมรับความรู้สึกหรอกว่ารักพี่ใจแต่ว่ายอมรับว่ากูจูบกันจริงหรืออะไรกันจริงแล้วเขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเรามาพยายามกันอีกครั้งอันนั้นเหมือนจะดีแล้วแต่ที่เหลือก็ไม่ดีแล้ว <laughs> คือหลังจากฉากนั้นอะมันเหมือนจะดีพวกมึงก็พยายามแหละกูเข้าใจถึงว่าแบบตอนจูบมันจะไม่มีความหมายเลยที่พวกมึงจูบกันเหมือนปอบกันอยู่บนรถนั้นนะรถเบนซ์รถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดกันก็เหมือนโอเอ๋วเหมือนเต๋จะยอมรับแล้วในสิ่งที่โอเอ๋วพูดว่ากูเห็นอันนี้อันนี้อันนี้มานะกูเห็นมึงจูบกับพี่เต๋มึงจูบกับพี่ใจนะกูเห็นอันนั้นนะกูเห็นความรู้สึกใน logbook ไม่ได้บอกหรอกแต่หมายถึงว่าก็พูดไปว่ากูรู้สึกว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมเลยแล้วเต๋ก็ยอมรับมันแล้วก็เหมือนแบบจะพยายามมันอีกครั้งกูโอเคแต่กูแค่แบบแต่ที่เหลือแต่หลังจากนั้นมันเหมือนแบบไหนบอกมึงจะพยายามเหมือนที่มึงพูดแต่ก็คือมันไม่มีความพยายามอยู่ในนั้นเลยอ่ะก็เลยแบบ หรือว่ามันต้องให้เวลามากกว่านั้นวะในคำว่าพยายามแต่นี่ก็ ไม่ได้ถ้ามึงจะพยายามบัดนี้มึงคือต้องบัดนี้
ไม่มึงไม่ ถูกไม่เกี่ยวกับเรื่องของเวลามึงต้องแบบตัดใจให้ได้ไม่ใช่ว่าอ่ะมึงดูอย่างคนนั้นน่ะที่เอาบัตรมาให้อ่ะพี่ชมพู่เอาบัตรมาให้ว่าให้เป็นการแสดงยังแบบพี่ใจอยู่ไหนฉันอยากบอกเขาแต่กูเป็นแฟนมึงที่อยู่ตรงหน้าแต่มึงกลับคิดถึงคนอื่นอ่ะมึงมันไม่ใช่
เลย อีกอย่างหนึ่งนะ EP เนี้ยในทุกอย่างที่แบบตอนเต๋หรือว่าตอนโอเอ๋วขึ้นไปบนเวทีแสดงความดีใจ
อืม เออ
น่าจะเป็นฉากนั้นฉากที่แบบโอเอ๋วเดินขึ้นไปแบบหาเต๋เพื่อแสดงความดีใจเอาดอกไม้นั้นไปให้อ่ะกูแค่รู้สึกว่าประโยคใดไม่ควรพูดชื่อใดไม่ควรพูดกูขึ้น
อ่า เออเออจริงจริง
มาในหัวจิตหัวใจชื่อใดไม่ควรพูดประโยคใดไม่เข้ากันประโยคใดไม่ควรทำให้แฟนเสียใจ
จริง
<laughs> กูอยู่ในใจกูอย่างเงี้ย
ไม่แต่กูแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ประโยคหรอกมันคือความรู้สึกมึงด้วยอีเต๋มึงต้องดูแลตัวเองดีๆอีห่า
กูแบบ คือในหัวกูตอนอีเต๋พูดถึงพี่ใจกูเลยแบบชื่อใดไม่ควรพูด <laughs> กูขึ้นมาเลย
แต่กูอะแค่รู้
ประโยคใดไม่เข้าพวกอะไรเงี้ยกูขึ้นมาเลย
เออใช่แต่กูแค่รู้สึกว่าเต๋อะแม่งควรจะเปลี่ยนชื่อใหม่
เดี๋ยว
ชื่อก็คือเหมือนแบบว่าสร้างเรื่องให้ทุกคน
โลเล
สร้างเรื่องให้ตัวเองให้ตัวเองแบบอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่อะไรอย่างเงี้ย
ทะเลลมพัดลมไปตามกระแส
เออมาแล้วบ่าววีไม่ใช่
ก็
อืม
โอเคในความเศร้าและขมขื่นนะแล้วก็ชอบเพื่อนที่ปลอบโยน
ใช่ อืม อืมแล้วก็
เพราะอกหักอ่ะ ข้ามไปยากมากต้องอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่น้องอยู่กับพ่อแม่อยู่กับตัวเองนิดหน่อยอะไรเงี้ย
จริง จริงจริงมันคือเรื่องจริง
แล้วก็อย่าเดินไป สถานที่ที่เขาอยู่เหมือนแฟนเก่าอยู่หรือใดๆอยู่เตะอยู่ที่ไหนอย่าเพิ่งไปอยู่เพราะว่าความทรงจำจะกลับมาแล้วมึงจะน้ำตารื้น <laughs> เพราะฉะนั้นก็อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ดีฟังเพลงเศร้าก็ไม่ต้องฟังเยอะเศร้าได้น้ำตาไหลได้เป็นคนปกติแต่เราก็ต้องคิดนะว่าเราก็ต้องกินข้าวหาเงินแดกข้าวนะคะชีวิตเพราะฉะนั้นชีวิตต้องเดินต่อไปอ่ะ
อืม เอ้ยแต่ MVP ของ EP
อันนี้มึงชอบอะไร
นี้คืออะไรรู้ปะ roommate จ้ะไม่เคยทำหน้าที่อะไรดีเลย
รู้ไหม
แต่มา EP นี้คุณคือ MVP ฉันรักคุณมากแบบมึงออกไปหาเพื่อนดิเนี่ยเธอไม่แล้วกูก็เพิ่งโดนแฟนเก่าหักอกมานู่นนี่นั่น
ก็จะมาเพื่อน ไปเอา <laughs>
เออแล้วมันก็บอกว่าเออก็แปลกดีเนาะแบบคนอย่างมึงมีเพื่อนด้วย กูก็เลยแบบอ้าวเต๋มึงไม่เคยมีเพื่อนเพราะว่ามึงอะสร้างเรื่องให้ตัวเองตลอด มึงชอบแบบ เขาเรียกอะไรอะสร้างเรื่องให้ตัวเองอะแล้วให้คนอื่นมีปัญหาอะตลอดเลยแล้วเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางไม่เป็นไรกูถือว่าตัวอย่างของ EP 5ก็คือเลิศอยู่ในความรู้สึกของฉันฉันรู้สึกว่ามันเป็นการปูไปให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวโอเอ๋วอะรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น
เออ อืม เออ
ซึ่งอันเนี้ยฉันดีลูกฉันคือสวยเป็นดาว
กูว่าทุกคน ตั้งแต่ EP นี้ไม่เราพูดตั้งแต่แบบเตะมันปูไปยัง
อืม
EP 5 เตะก็ไม่ได้เรียกรักตัวเองเนาะมันก็เรียกทำตามความฝันของตัวเองละกันว่าก็ดีทั้งสองคนมันก็ไปตามทิศทางที่ควรจะเป็นก็ดีชอบ
อืม เออ ใช่แต่ว่า ใช่แต่ว่าตัวเต๋อะคือมันเหมือนแบบว่าไปถึงเป้าหมายแต่ว่าไปคนเดียวไงคือเดียวดายคือมันไม่ได้อยู่ในคำสัญญาตัวแรกว่าเราจะเดินไปพร้อมกันนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือเป็นมึงคนเดียวที่ไปอ่ะนั่นแหละอีโดดเดียวเดียวดายในท้องเล่แล้วก็แบบว่าไปลบรูปด้วยนะพี่ชมพู่บอกพี่ว่ามันดีกว่านะ
เออ เรื่องการนะ อันเนี้ยหัวใจกูแป๋วเหมือนกันว่าแบบว่าเขาจะลบหรือจะซ่อนไอ้จังหวะลบที่เขาจะกดลบอะ นั่นอะกูว่าเป็นจังหวะเดียวกันที่จะหลดปากกา <laughs> มันจังหวะเดียวกันปะเนี่ยจะหลดปากกาได้อะตั้งแต่
อ๋อ
part แรกที่แบบว่ากูจะสละสิทธิ์หรือกูจะไม่สละสิทธิ์อะไรเงี้ยกูก็เลยแบบมันเป็นความเศร้าเดียวกันแต่ก็เหมือนว่ากูรู้สึกว่าเขาจะไม่ลบอะมันเหมือนว่าอันเนี้ยมันจะไปเซอร์ไพรส์ตุ้มๆใน
อืมอืม
EP 5ไงไม่รู้อะในความรู้สึกฉันนะแต่จะมีเพราะว่ากราฟอะเส้นกราฟที่มึงพูดอะ <laughs> กูมาเชื่อมโยงกับเส้นกราฟไงมันพุ่งทะยานขนาดเนี้ยกูว่าความเซอร์ไพรส์หรือความอะไรอะมันน่าจะมีใน EP 5ที่มันแบบหวานจัดจนมดขึ้นอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ก็พยายามให้มีนะถ้าเส้นกราฟจะดังขนาดเนี้ย
เออแต่พอพูดถึงเรื่องการรักตัวเองอ่ะฉันก็นึกถึงประโยคนึงที่ฉันเคยไปฟังพี่โอปอปณิสราเขาเคยพูดไว้ว่าการรักใครอ่ะอย่าให้ใครตัวใหญ่กว่าใคร
ว่า เออ
แล้วเหมือนแบบว่า part หนึ่งอ่ะเหมือนโอเอ๋วอ่ะเคยพูดกับเต๋ไว้ว่าเหมือนแบบ
เออ
มึงจะให้กูเป็นเพื่อนมึงก็ได้มึงจะให้กูเป็นศัตรูมึงก็ได้จะให้กูเป็นอะไรสำหรับมึงก็ได้อะแต่แบบมึงอย่าหายไปไหนอีกได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
สตุ อะไร ใช่ไหมอัน part หนึ่ง
เอออันเนี้ยคือคำพูดของ part หนึ่งที่ว่ามันเป็นตอนจบใช่ไหม
จบอยู่แหลมพรหมเทพ
ใช่ซึ่งอันนั้นอะมึงมันทำให้กูรู้สึกว่าตัวโอเอ๋วอะจะมองเต๋เป็นคนที่ตัวใหญ่กว่าตัวเองตลอดเวลาเข้าใจปะคือพยายามที่จะแบบกูเป็นอะไรสำหรับมึงก็ได้แต่ขอให้มึงแบบอยู่กับกูอะไรประมาณเนี้ย
แต่มัธยมความรัก
ณตอนนั้น
เขาสองคนก็ยิ่งใหญ่ไงมึงมันแบบ
ใช่ณตอนนั้นไงแล้วพอมา
ใหญ่ ความรักนะอายุตอนนั้นอะไม่มีอะไรจะทำหมายถึงมันก็เลยใหญ่
ใช่แล้ว พอมา EP 5 มันก็เลยปูไปที่ตัวโอเอ๋วพูดว่าเหมือนแบบกูรู้สึกกูรักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีทำให้ลูกกูปลดล็อก
อืม
skill การรักตัวเองแสดงว่าเขาอะไม่ได้เอาความสุขไปขึ้นกับใครไงแล้วถ้าสมมติว่าเขาจะต้องกลับมาเจอกันอีกรอบนึงอะในตอนที่แบบฝากดูแลคุณเต๋ด้วยนะอะไรประมาณเนี้ย
มึงก็คิดว่าความสุขนั้นก็เติมเต็มด้วยทุกๆอย่างแล้วใช่ไหม
อาจจะไม่เติมเต็มแต่อาจจะหมายถึงว่าการ
กูหมายถึงว่าคือกูเคยเจอชีวิตจริงของคนคนหนึ่งเขาเหมือนขอแต่งงานผู้หญิงคนนี้หลายรอบ
อืม
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนไม่โอเคกับการแต่งงานแต่ว่าเขาก็โอเคที่คือเขา
อืมอืม
happy นะคือก็ไม่มีการตบตีไม่มีอะไรฐานะการเงินก็ดีแต่ว่าสุดท้ายคือเขาก็เลยเลิกกันหลายๆรอบแล้วก็เลิกกันครั้งสุดท้ายแล้วก็หายกันเพื่อไปศึกษาอะไรบางอย่างทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงแล้วก็กลับมาเจอกันประมาณนี้แต่ก็เหมือนเป็นวัยทำงานแล้วนะแล้วเขาสุดท้ายเขาก็ได้แต่งงานกันแล้วเขาก็มาพูดให้สัมภาษณ์ว่า
อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืม อืม
เหมือนเขาได้ไปเติมเต็มแล้วไปเข้าใจชีวิตมากขึ้นว่าเหมือนเขาไม่ได้ต้องการให้ใครมาเติมเต็มเขาอะตอนนี้เขาเต็มแล้วแต่ว่าต้องการให้แค่คนมาเพื่อแบบเข้าใจในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็เข้าใจในสิ่งที่คนนั้นทำเหมือนกันแล้วไม่ได้มีอะไรที่ต้องปรับมากเพราะว่าเขาก็ได้เลิกลาไปค้นหาในตามในทุกอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วอะว่าว่าชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้แลหรือว่าใดๆก็ตามอะไรเงี้ยฉันก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาหายไปตอนเนี้ยมันโอเคเหมือนกันนะที่แบบอีกคนนึงก็ไปเติบโตแบบนักแสดงอีกคนนึงก็ไปเติบโตโฆษณาอะไรเงี้ยแล้วพอได้ยินชื่ออีกครั้งมันก็ไม่ได้ดูแค้นมากอะคือโอ้เอ๋วก็ดูยิ้มอ่ะอันนี้ฉันชอบแบบฝากดูแลคุณเต๋ด้วยนะคะแล้วโอ้เอ๋วยิ้มกูก็เลยแบบก็ยังดีใจหน่อยที่แบบว่ากลับมาเขาไม่ได้ดูเครื่องแค้นแล้วว่ากูจะแค่แก้แค้นมึงนะแต่กลับมาก็รู้สึกว่าประทับใจว่าได้ดูคุณเต๋ได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอแฟนเก่าอะไรเงี้ยฉัน
อืม อืมอืมอืม ค่ะ เข้าใจเข้าใจ นั่นแหละ อืมอืม แต่ก็อาจจะต้องกลับไปดูใน EP 5มาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วความรักครั้งเนี้ยคือเขาจะกลับมาเป็น
มันจะ happy ไง happy ยังไง
happy หรือเปล่าหรือว่าเขาจะแบบกลับมาเป็นเพื่อนเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
happy สิ มึง happy สิกราฟขึ้นขนาดเนี้ย
เขาอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันเฉยๆก็ได้อะไรเงี้ย
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไงเอาก็เราก็มองไว้ในหลายแบบมึงเชื่ออะไรนาดาวได้อะเชื่ออะไรนาดาวได้ก่อนขนาดเพลงมึงดูเพลงรู้อย่างนี้น่าจะเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วคือเพลงละมุนมากกูมาดูซีรีส์เศร้าชิบหาย
ไม่รู้อ่ะ งงมาก กูงงมาก
เศร้าเกิน
กูมานั่งดูซีรีส์ที่กูงงมากตั้งแต่เรื่องเพื่อนเรื่องลาจากเรื่องงานเรื่องเวลาไม่ได้สักอย่างเลยความหวานไม่มีอะไรเงี้ย
อืม จริง นั่นแหละก็เดี๋ยวต้องมาดูแล้วก็รอยยิ้มนั้นมันอาจจะเป็นรอยยิ้มที่แบบเฮ้ยกูภูมิใจในเพื่อนคนนี้จังเลยเป็นเพื่อนที่เราเคยสนิทอะไรอย่างนี้
แต่ในใจกูอยากได้เลยว่าอยากให้แบบเต๋แม่งประกาศให้โลกรู้เลยว่านี่คือแฟนกูนะจ้าใน
เฮ้ย
EP 5อะไรเงี้ย
ไม่แน่เขาอาจจะแบบ
อยากได้แต่ไม่รู้อาจจะไม่ได้ความยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ได้กูก็ไม่รู้ว่านาดาวต้องการใหญ่ขนาดไหน
เขาอาจจะเป็นซุปตาไงแล้วพอซุปตาปุ๊บพอเป็นงานเปิดตัวอะไรสักอย่างเขาก็พูดเลยว่าผมขอคนนี้เป็นแฟนครับแล้วแบบโอ้ยอยู่หลังเวทีคิดเป็นตุเป็นตะกูไม่ใช่คนนักเขียนจ้ะกูคิดไปก่อน
เนี่ย แต่กู ใช่กูอยากได้ความใหญ่นั้นเลยตอนแบบคือ EP 5อยากได้อะไรใหญ่ๆเลยแบบขอกันเป็นแฟนแบบขอใหญ่มากๆนะกูชอบจะได้จบ happy แบบจุดพลุประมาณ50ดวง50ดวง
อืม
จุดพลุประมาณ50ลูกกูดี
นาดาวก็เอากอซิลล่ามาลงพี่จีอยากได้อะไรใหญ่ๆก็เอากอซิลล่ามาลงก็จบ
กูว่ากูแล้ว ไม่ใช่กูหมายกูอยากได้อะไรใหญ่ๆอ่ะขอเบิ่มๆนะกูพูดได้คำเดียว EP 5นะจ๊ะ
เนี่ยคือพูดเหมือนพวกเรามีความหวังแล้วตอนเนี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า
แต่กูก ลัวล่มเลย
คือดาวแล้วก็ดาวอีกหรือเปล่าไม่รู้
กูกลัวเรือล่มในหนองน้ำมากล่มครั้งนี้คือหมายถึงล่มในความรู้สึกกูกูต้องการความใหญ่แต่ได้ความเล็กอะไรเงี้ยแต่คือหมายถึงขอแฟนแบบเล็กๆอะไรเงี้ยแบบ happy กันสองคนอะไรเงี้ยยังไงก็ได้แต่ขอ
อืม
happy ละกันแต่กูก็ต้องการอะไรที่ใหญ่ๆนะในความรู้สึกกูเพราะก็รู้สึกว่าเขาไปเจอการงานที่ใหญ่แล้วไงเข้าใจปะกูก็เลยแบบอยากได้อะไรใหญ่ๆ
เออ แต่กูขออย่างนึงเลยนะถ้าเต๋กับโอเอ๋วจะกลับมาคบกันอ่ะกูขอให้เต๋โตขึ้นกว่านี้กูขอให้เต๋แบบ
มีความคิดเหรอ
ไม่ใช่แบบให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางอ่ะขนาดโอเอ๋วกูยังโตกว่าอีกอ่ะ
ไม่แต่ว่ากูก็รู้สึกว่าแบบพอ
อืม
ใจอะพูดว่าเรื่องแบบมึงเป็นนักแสดงกฎข้อแรกมึงช่วยไปจัดการความรู้สึกของมึงอะ
อืม
กูว่าเต๋น่าจะได้รู้เรื่องราวคือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแล้วอะเข้าใจปะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแล้วเต๋น่าจะได้อะไรจากเรื่องที่เกิดขึ้นใน
อืมอืม อืม
ปี3ที่เขาได้เรียนมาอะไรเงี้ยกูว่าเขาจะโตขึ้นแล้วเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละโอเคแล้วนี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ recap แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนะจ๊ะ
สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะก็สามารถไปดูติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย